เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
อุ้ยอุ้ยทำอะไรทำอะไรเด็กครับ
ขนม
อะไรนะ ขนมเซอร์ไพรส์เหรอ โอ้โห เคยเห็นแต่ไข่เซอร์ไพรส์ อ๋อ ไม่ใช่ ขนมเซอร์ไพรส์ก็มีเหมือนกันนี่ไง มีหลายแบบด้วยนี่ วันนี้เราได้แบบนี้มา มีขนมเซอร์ไพรส์รสสตรอเบอรี่ แล้วก็มีของเล่นเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในใช่ไหม นี่เราแกะห่อไหนก่อนดี อ่ะสีเหลืองก่อนนะ นี่นี่เรามาดูกัน โอ้โห อะไรเนี่ย
ขนม
โอ้โห
ขนม
ทำไมเขาให้ขนมเรามาเยอะจังอะ
ว้าว
นี่ได้ของเล่นอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เรามาดู เราได้ของเล่นอะไร
นี่
ไหน ได้อะไรประกอบดูสิครับ นี่นี่โอ้โห นี่เขาบอกว่าในห่อนะ อาจจะได้แหวน อาจจะได้ robot อาจจะได้
เฮ้ยแหวน
rocket เครื่องบิน
เราก็ได้มาก่อนไม่ใช่หรอ
เนี่ยมีของเล่นเยอะแยะเซอร์ไพรส์อยู่ข้างใน แต่ว่าเราจะได้อะไรแค่นั้นเอง มีรถด้วย นี่ ได้อะไรอ่ะ
โอ้โหมันจะมีอันนี้
เราได้อะไร เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย เหมือนเหมือน robot เลยเด็กครับ เอาประกอบเสร็จแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว มันยืนได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ robot เหรอ ชิมก่อนไหม ชิมสักอันก่อนไหมครับ เด็กคะ เรามาชิมขนมสักอันก่อนไหม
แล้ว
ว่ามันคืออะไรขนมอะไรกลมๆเหมือนแหวนเลย เดี๋ยวรอรอรอของเล่นห่อต่อไป
ขนม
ขนมชิมก่อน
อ่า
หอมไหม
อร่อย รสชาติไม่อร่อย
รสชาติไม่อร่อยเหรอ เหมือนลูกอมไหมครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเพราะเปรี้ยวเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นวิตามินซี
อืม อร่อยเลย
เนี่ยมันเป็นวิตามินซี
นี่นี่อ่ะต่อไปต่อไปห่อต่อไปมาแกะเลย อยากรู้แล้วเนี่ยเราได้อะไรข้างใน
ขนมเดิม
ได้ขนมอันเดิม
ของเล่นเดิม
ฮะ อ่าเราได้ของเล่นเหมือนเดิมมาสองอันเลย
โอ้ ทำไมห่อนี้ได้สติกเกอร์
ได้สติกเกอร์ด้วยเหรอ มาดูมาดูมาดู
ห่อนี้ได้สติกเกอร์
ติดสติกเกอร์ด้วย
ไม่เปลี่ยนตัว สีนี้จะได้ครบ
นี่ได้สติกเกอร์มาติดตามันด้วยนะเนี่ยหน้าตาของ robot เนี่ย แล้วห่อเมื่อกี้ทำไมเราไม่ได้ นี่นะเดี๋ยวเด็กฮาร์ปจะติดแบบนี้นี่
Oh yeah.
จะออกมาเป็น robot หน้ายักษ์แบบนี้นะ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กฮาร์ปจะติดได้หรือเปล่า
มันเป็นหน้าไหนดูดิ
อะไร
หน้าไหน
ถูกไหมเนี่ย ติดแล้วเหรอ เฮ้ยดูดิ robot เด็กครับ นี่นี่ robot อะไรเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห
ด้านหัวกับด้าน
กลับด้านแล้ว ตั้งได้ไหมเนี่ย ตั้งได้
เฮ้ย
โอ้โห ตั้งได้ด้วย
ทำไมอันเมื่อกี้มัน
อีกอันนะอีกอันมาเร็วประกอบได้ เร็ว โอ้แล้วสติกเกอร์อีกอันหายไปไหนเนี่ยโอ้นี่นี่นี่ robot นะ เดี๋ยวให้น้องตัวหนึ่งเนาะ นี่แล้วของของไหนคะเอาตัวไหน เอาสีส้มนะ ของน้องไม่มีหน้าเลยอะหุ่นยนต์หน้าหาย อือหือโอ้แล้วกินหมดไหมเนี่ยขนมเนี่ย เยอะมาก กินไม่หมดเลยมันเปรี้ยวใช่ไหม
หมด
หมดเหรอ กินเสร็จแล้วต้องไปแปรงฟันด้วยนะ ว้ายกินหมดนั่นฟันผุพอดีอะ <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย เอา robot ไปเล่นเลยปะ อันนี้เอา robot ไปเล่นเลย เอาไปไหนแล้วมาเอา robot ก่อน robot หน้าอะไรเนี่ย เอามาเอา บ๊ายบาย